ต่อไปเป็นการคำนวณหาค่า K นะคะ เรามาดูข้อหนึ่งเลย ข้อหนึ่งนี้เป็นข้อที่ง่ายที่สุดนะคะ เพราะอะไรอ่ะดูโจทย์นะคะ ก๊าซไนโตรเจนและก๊าซไฮโดรเจนทำปฏิกิริยากันในภาชนะปิดขนาด สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ที่อุณหภูมิคงที่ค่าหนึ่ง โจทย์ให้สมการมา แล้วสมการนี้ก็ดุลให้แล้วนะคะ ที่ภาวะสมดุล อ่า ขีดเส้นใต้ ที่ภาวะสมดุลพบว่ามีก๊าซไนโตรเจน ก๊าซไฮโดรเจน และก๊าซแอมโมเนียเท่ากับ สอง สาม สี่ โมลตามลำดับ จงคำนวณหาค่า K นะคะ ข้อนี้ไม่ยาก ก่อนอื่นนักเรียนเขียนสมการค่า K ไว้ K เท่ากับ ความข้นของผลิตภัณฑ์ก็คือแอมโมเนียยกกำลังสองตามเลขตรงนี้นะคะ หารด้วยความข้นของไนโตรเจน ยกกำลังอะไร ยกกำลังหนึ่งค่ะ ตอนนี้คือหนึ่ง ไม่เขียนคือหนึ่ง คูณด้วยก๊าซไฮโดรเจน ยกกำลังอะไรคะ สาม ตามเลขนี้นะคะ โจทย์อยากรู้อะไร โจทย์อยากรู้ค่า K ตัวนี้ค่ะ ทำไงคะ ก็แทนค่า แทนค่า หนึ่ง สอง และ สาม ลงไปในนี้ ซึ่งค่าที่แทนก็คือค่าคงค่าความเข้มข้นของก๊าซเหล่านี้ณภาวะสมดุล โจทย์บอกให้แล้วว่าณภาวะ เอ่อ ณภาวะสมดุลมีก๊าซเหล่านี้เท่าไหร่ ก็ต้องบอกว่าง่ายมาก โจทย์บอกให้แล้ว แต่ก่อนที่จะแทนค่านักเรียนดูหน่วยก่อน หน่วยที่จะแทนค่าลงนี้ต้องเป็นหน่วยอะไรคะ โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร หรือโมลต่อลิตร ใช่ไหม หรือโมลาร์ ตอนนี้หน่วยที่โจทย์ให้มาก็คือโมล โมลต่อ สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นต้องทำเป็นโมลต่อลิตร อ่ะ ครูจะไปช้าๆนะคะ อ่า โจทย์บอกว่าณภาวะสมดุลมีไนโตรเจน มีไนโตรเจนเท่าไหร่ เอ่อ สองโมลต่อ สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซน อ่า มีไฮโดรเจนเท่าไหร่ สามโมลต่อ สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซน และมีแอมโมเนียเท่ากับ สี่โมลต่อ สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ทำเป็นโมลต่อลิตร ทำไงคะ ครูเคยพาทำแล้ว ก็คือหน้า หน้าตัวนี้ หารหลังตัวนี้ อ่า คูณ หนึ่งพัน เท่ากับตัด ตัด เท่ากับ สี่ สี่ สอง แปด อ่า ได้ละ แปด โมลต่อลิตร นะคะ อันนี้ก็หน้าหารหลังคูณ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็คือเหลือ สี่ ก็เท่ากับ สี่ สาม สิบสอง โมลต่อลิตร และสุดท้าย หน้าหารหลังคูณ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร ตัดตัด สี่ ก็เป็น สิบหก โมลต่อลิตรนะ เพราะฉะนั้นเรามาหาค่า K นะคะ ตอนนี้ K ที่โจทย์จะรู้เท่ากับ เท่ากับก๊าซแอมโมเนียยกกำลังสอง นี่ หารด้วยก๊าซไนโตรเจนก็คือ แปด ยกกำลังหนึ่ง คูณด้วยก๊าซไฮโดรเจน สิบสอง ยกกำลังสาม เท่ากับ ดู สิบหก คูณ สิบหก เท่ากับ สองห้าหก หารด้วย สิบสอง คูณ สิบสอง คูณ สิบสอง แล้วก็คูณ แปด เท่ากับ หนึ่งสามแปดสองสี่ อ่า ก็จะเท่ากับ สองห้าหก หาร หนึ่งสามแปดสองสี่ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง โอเค อ่า ครูปัดนะ ได้แล้วค่ะ ค่า K ค่าคงที่สมดุลของภาวะสมดุลเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง อ่ะ เป็นไงคะ น้อยกว่าหนึ่ง ตัวเลขมันน้อยกว่าหนึ่ง แสดงว่าปฏิกิริยานี้เกิดดีไหม ได้ผลิตภัณฑ์มากไหมคะ ณ ภาวะสมดุล ได้ผลิตภัณฑ์น้อยกว่าสารตั้งต้นนะคะ ในภาวะสมดุลเนี่ย มีสารตั้งต้นมากกว่าผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้นค่า K ก็เลยน้อยกว่าหนึ่งนะคะ อ่ะ ทีนี้ถ้าครูอยากจะถามหน่วยด้วย ให้ตอบหน่วยความ ให้ตอบหน่วยของค่า K ด้วยนะ ทำไงคะ นักเรียนก็แค่ อ่า แทนค่าหน่วยลงไป อ่า เอาตรงนี้นะ นี่จากอันเนี้ย แทนค่าหน่วย หน่วยของแอมโมเนียก็คือโมลต่อลิตรทั้งหมดยกกำลังสองใช่ไหม อ่า ของไนโตรเจนตัวนี้ก็คือโมลต่อลิตรกำลังหนึ่ง คูณไฮโดรเจนโมลต่อลิตรยกกำลังสามถูกไหม อ่า ตัวนี้ตัด ตัดเหลือหนึ่ง อ่า เพราะฉะนั้นจึงเท่ากับก็จะเป็นหนึ่งส่วนโมลต่อลิตรคูณโมลต่อลิตรก็เป็นโมลกำลังสองต่อลิตรกำลังสอง โอเคไหม อ่ะ มันมาจากอันนี้นะ อ่ะ ครูไปช้าหน่อยก็ได้ อ้าว เออ เป็นรีเลย์เว้ย โมลต่อลิตรยกกำลังสอง ซึ่งมันก็คือหนึ่งส่วนโมลกำลังสองต่อลิตรกำลังสอง อ่ะ นี่คือหน่วยของมันอ่ะ หน่วยเนี้ยคือมันยังทำไม่เสร็จ ถ้าเราจะทำให้มันเสร็จให้มันสุดนะคะ เราก็มางี้ค่ะ เปลี่ยน อ่า หนึ่ง เปลี่ยนจากหารเป็นคูณ ใช่ไหม อันนี้มันก็คือหาร ถ้าเขียนเต็มๆก็คือหนึ่งส่วนโมลกำลังสองส่วนลิตรกำลังสองเนี่ย อันนี้กับอันนี้อันเดียวกันนะ เป็นเศษซ้อน เพราะฉะนั้น หนึ่งคูณ เปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วนนี่ นะ ซึ่งอันนี้มันก็คือลิตรกำลังสองต่อโมลกำลังสองถ้าเป็นหน่วยโอเคไหมคะอ่าถ้าเขียนเต็มๆค่า K ของนี้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ลิตรกำลังสองต่อโมลกำลังสอง โอเคไหมคะ ถ้าครูบอกให้เขียนหน่วยก็อย่าลืมทำหน่วยครูแต่โจทย์นี้เขาถามไหมเขาบอกให้เขียนหน่วยไหมคะไม่บอกเพราะฉะนั้นเธอตอบแค่นี้ก็ไม่ผิดนะคะโอเคนะ